คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียนทั้งสิ้น เพื่อตอบสนองความฟินและความบันเทิงเพียงเท่านั้น สถานที่และตัวละครในนิยายไม่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ เวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมง ที่คุณชายดิเลนใช้ในการอาบน้ำชำระร่างกายในห้องอาบน้ำ อัชวินที่รออยู่ข้างนอก ก็เดินสำรวจรูปภาพในกรอบรูปน้อยใหญ่ที่วางเรียงราย อีกทั้งแขวนตามผนังห้องนอนด้วยรอยยิ้มกลุ้มกลิ่ม รูปภาพตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในสถานที่ต่างๆ ทั้งในต่างประเทศและก็ในประเทศ และของที่ระลึกจากประเทศต่างๆในตู้โชว์ใบใหญ่ เห็นแล้วช่างน่าตื่นตาตื่นใจ ทันใดนั้น เสียงดีเลนเปิดประตูห้องน้ำแล้วก้าวเท้าออกมา ด้วยภาพที่เห็นก็คือ เขาหล่ออย่างกับเทพบุตร ท่อนล่างสวมแค่ผ้าเช็ดตัวผืนเดียวที่อัชวินคล้องคอให้ไป ส่วนท่อนบน เผยให้เห็นผิวสีขาวจัดอมชมพู ดึงความสนใจจากสิ่งต่างๆรอบกายเหล่านั้นไปได้หมดเลย ดีเลนหันมองหน้าอัชวินที่กำลังมองเขา สายตาหวานเยิ้มพร้อมกับอ้าปากค้างจนน้ำลายแทบจะไหลออกมาจากปาก เขาจึงเผยยิ้มมุมปากสุดหล่อ บวกกับสายตาคมเข้ม เดินตรงเข้าไปหาอีกคน ก่อนแกล้งทำเป็นหยิบของบางอย่างที่อยู่ด้านหลังของอัชวินเข้า อัชวินสูดกลิ่นหอมอ่อนๆของครีมอาบน้ำทันทีที่ดีเลนเฉียดกายเข้ามาใกล้ตอนนี้จิตใจราวกับถูกสะกดให้เขาต้องล่องลอยตามกลิ่นหอมเย้ายวนที่ลอยมาตามสายลม ร่างกายของเขาถูกดูดให้เดินตามอีกฝ่ายที่กำลังเดินไปหยุดอยู่ที่ห้องแต่งตัว ดีเลนสังเกตเห็นอีกคนเดินตามหลังมาใกล้ๆ แถมยังมองเขาแบบตาไม่กระพริบอีกต่างหากจึงหันไปส่งยิ้มหวาน โปรยสายตาแพรวๆให้อย่างท้าทาย มองอะไร หล่อใช่ไหมล่ะ อัชวินได้ฟังคำถามแบบนั้นแล้ว หัวใจเขาแทบจะหยุดเต้น นี่จงใจ จะยั่วยวนกันใช่ไหมเนี่ย ลำพังแค่เห็นดิเลน เปลือยกายแค่ท่อนบน ใจก็จะละลายหายไปไหนก็ไม่รู้ ยังจะมาทำสายตากับรอยยิ้มแบบนี้อีก อามไม่ได้มองหน้าคุณชายซะหน่อย อามมองที่ รอยดูดนั่นต่างหาก ดิเลนก้มลงมองรอยช้ำที่พิมพ์เป็นรูปปากไว้บนอกนวลใต้ไหปลาร้านั่น อุ๊ย อาม ห้ามมองนะ เขาพูดแล้วเอามือปิดรอยกุหลาบนั้นไว้จนมิด ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย พาเอ้ย ดิเลนก้มมองพร้อมกับเอามือถูไถไปมาที่หน้าอก จนบริเวณนั้น เริ่มแดงช้ำไปหมด เพราะผิวที่ขาวจัดอยู่แล้วของเขา จึงทำให้รอยนั้น แดงจัดขึ้นมาทันที พอแล้วครับคุณชาย แดงหมดแล้ว บอกว่าห้ามมองไงเล่า ลงไปรอข้างล่างเลย คนดุนั้นหน้างอเพราะทั้งโกรธทั้งอายจนหน้าแดงกล่ำ จากราชสีห์ขนทอง กลายเป็นม้าพยศตัวน้อยๆของอัชวิน ไปในชั่วพริบตา ครับ ไม่มองแล้วครับ อัชวินหัวเราะชอบใจ ก่อนเดินออกไปจากห้องแต่งตัวตามที่ดิเลนบอกยังไม่เคยขัดขืนแม้แต่ครั้งเดียว ดิเลนก้าวเดินลงบันไดของวังบุรพา จากวันแรกที่เจอเคยหล่อยังไง วันนี้อีกฝ่ายก็ยังคงหล่อเหมือนเดิมไม่เคยจาง คุณหนูลงมาแล้วล่ะคะ นวลชวีโปรยยิ้มทักทายคุณชายคนเล็ก ที่ติดจะเรียกคำว่าคุณหนูมาตั้งแต่เด็ก คุณพี่ไปไหนครับนม ท่านชายไม่อยู่ค่ะ ไปดูงานที่ต่างจังหวัดกับสิงขอน ไปตั้งแต่เช้ามืดแล้วค่ะ ไม่เห็นบอกเลย ไปกี่วันนะครับ ดิเลนทำหน้างงๆ ปกติแล้วพี่ต้องบอกก่อนที่จะออกเดินทางไม่ว่าจะไปที่ไหน อัชวินนึกขำในใจ ที่จะบอกจะบอกได้อย่างไร ตัวเองหลับสนิทตั้งแต่อยู่บนรถจนถึงเมื่อคืน กว่าจะตื่น ก็เล่นเอาจนป่านนี้ งั้น เล่นไปก่อนนะครับ ไม่ทานอะไรก่อนล่ะคะ นมครับ เลนบอกกี่ครั้งแล้วว่าเลนไม่ทานข้าวเช้า ไปก่อนนะครับ ดิเลนสวมกอดหญิงชราแล้วหอมแก้มฟอดใหญ่ ก่อนเดินออกไปอย่างอารมณ์ดี เดี๋ยวอามหาให้ทานเองครับ คุณยายไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ค่ะคุณอาม อัชวินยกมือไหว้นวลชวีอย่างนอบน้อมแล้วเดินตามหลังคุณชายดิเลนออกไปยังรถที่จอดอยู่ด้านนอก นวลชวียิ้มอย่างวางใจ เมื่อมีอัชวินอยู่ข้างๆคุณหนูของเธอ และเชื่อว่า ท่านชายดีออก็คงคิดเช่นเดียวกัน จบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ